สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องสารคามบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะพา ไปทำ โอ่งอบไก่หรืออบเนื้อ อบอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะอบนะครับ เพื่อ ประหยัดพลังงานนะครับ ในยุคนี้ประหยัดถ่านนะครับ ใช้ไฟเพียงแค่ เตาถ่าน ถ่านไม่กี่ก้อนนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ ไก่หรือว่าเนื้อ อาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อ อะไรแล้วแต่ที่เราอยากอบนะครับ ให้สุกได้โดยที่ประหยัดพลังงานนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่ปลาย่าง โอ้ไม่ใช่ปลาย่างปลา ครับ ปลา ตากแดดปลาแดด ตากแดดนะครับปลาแดดเดียว โอ้ยอันนี้แม่เอามาวางไว้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาให้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะ ทำเป็นขานะครับขาบางรุ่นก็จะมีสามขานะครับ แต่ผมทำสี่ขาเพื่อที่จะให้ รองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ จะมีมือจับด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวต้องพ่นสีกันสนิมหน่อยหนึ่งนะครับให้กับเหล็ก เพราะถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นสนิมนะครับ อันนี้ให้ดูโครงสร้างก่อน ตัวนี้นะครับเราก็ จะโครงสร้างของมันก็จะมีเหล็กโครงตัวนี้นะครับ บางคนจะไม่ทำแบบนี้นะครับจะทำแค่ฐานอย่างนี้นะครับ ฐานแค่ตัวเดียว โอ่งก็จะวางทับบนฐานเลยแต่ผมทำนี่ เพื่อจะให้ติดตั้งง่ายครับยกง่าย ก็ทำเหล็ก ครอบไปเลยนะครับทั้งทั้งชุดเลย เหล็กตรงนี้จะใช้เป็นเหล็ก เหล็กสามหุนนะครับ เก้ามิลลิเมตรเหล็กสามหุนนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นเหล็กดัดเหล็กแบนนะครับ หูจับอ่ามีสองข้างเพื่อจะง่ายในการยกนะครับ เพราะว่าน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะก็จะยกเอาใช้หูจับ ด้านในนะครับก็ จะมีเหล็กอีกสามหุนเหมือนกันนะครับเอาไว้เกี่ยวกับ อ่า ก็จะมีตะขอตรงนี้นะครับตะขอสำหรับห้อย ห้อยไก่หรือหมูเนื้อนะครับ ตูดโอ่ง อ่า ก็จะใช้ใบตัดนะครับใบตัดเหล็กอ่าไม่ใช่ใบตัดเหล็กใบตัดปูนนะครับตัด เข้าง่ายครับไม่ยุ่งยากครับเพียงแต่ว่าเรา กะขนาดเตาให้ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับเตานะครับก็จะ ให้ปากของมันเนี่ย ลงไปด้านล่างก้นโอ่งนะครับ ประมาณช่วงกึ่งกลางนะครับกึ่งกลาง ก็อยู่แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเฟสามารถที่จะ ไฟเข้าด้านลมลมเข้าด้านนี้นะครับไม่ใช่ไฟนะครับ แล้วก็ใส่เตานะครับ ตอนนี้เจาะเรียบร้อยแล้วตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ก็จะเจาะรูนะครับ หลังจากทำเสร็จเราเอาน้ำนะครับเทใส่ รอบเลยนะครับแล้วค่อยเจาะ น้ำมันไปอยู่ฝั่งไหนก็เจาะตรงนั้นนะครับแต่อย่าให้มันตรง อย่าให้ตรงเสานะครับถ้าตรงเสามันก็จะไหล เรียบกับเสา กับขาไปนะครับเจาะให้มัน ขยับไม่ให้มันตรงกับเสานะครับเสาขาหรือขามันนะ ก็แค่นี้นะครับ อันนี้มาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนี่ก็ใช้ใบตัดนะครับเป็นใบนี้นะครับ นี่นี่ ใบตัด กระเบื้องนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ เอ่อก็จะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับไปจนถึง สองร้อยบาท สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยก็มีนะครับแล้วแต่ยี่ห้อ อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ มากิมากิต้านะครับ ก็ใช้ดีนะอันนี้ผมใช้อยู่ ก็ตัดเข้าง่ายนี่ครับตัดจืดเดียวนะครับก็ ค่อยๆตัดเฉียงๆนะครับ ค่อยๆเอียงตัดทีละนิดละหน่อยนะครับเอาปากกาขีด ก้นเตาก่อนเอามาทาบนะครับให้มันอยู่ช่วงกลาง นี่เตาเราเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงกลางก็อยู่ประมาณ ให้ปล่อง ปล่องลมเข้าเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง นะครับก็ พอปากเสร็จนะครับเราก็ทำการตกแต่งปากให้มันเรียบๆนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่เรียบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้เหล็ก วัดขนาดให้มันอยู่ประมาณ ตัวนี้จะใช้ตัวรอง รองขอบล่างนะครับก็ห่างจากขอบนี้ประมาณห้าเซนนะครับ เอาเชือกวัดก็ได้นะครับเชือกวัด แล้วก็ไปตัด แล้วก็ดัดเหล็ก สามหุนให้มันได้พอดีนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับเท่าที่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเติมขา นะครับเชื่อมขาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เราก็มาทำการ ตัดขานะครับให้มีความยาวยี่สิบเซนนะครับ หรือบางคนอาจจะชอบยาวสูงกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน แล้วก็จะทุบหัวตรงนี้ให้มันแบนนะครับ เพื่อที่จะให้ไปรับกับขอบตรงนี้นะครับที่กับเหล็กให้มันแบนนะครับ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวทุบให้ดูเลยตอนมาดูตอนเสร็จแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ทุบฝั่งเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมารับกับ ขอบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมนะครับทำโครงสร้างด้านล่าง นะครับ ก็จะทุบอย่างเงี้ยสี่ขานะครับ เดี๋ยว พอเชื่อมเสร็จก็ค่อยดูกันอีกทีครับในจุดตรงที่เป็นขานะครับ เราเชื่อมขาเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะใส่ ดามขาด้านล่างเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับโดยใช้ เหล็กแบนเหล็กดัดนะครับแบบนี้นะครับ ทั้งสี่ด้าน นะครับ จะเชื่อมนะครับ แต่ก่อนเชื่อมนะครับก็จะทำการดัดขาแล้วเนี่ยให้มันเอียง เอียงออกประมาณสักห้าองศานะครับทั้งสี่ด้านนะออกห้าองศาเพื่อจะให้มันรองรับน้ำหนักนะครับ มาดูนะครับ ทำการ เชื่อมเหล็ก เหล็กดัดนะครับเป็นเหล็กแบน นะครับก็ เพิ่มความแข็งแรงให้กับ ขาทั้งสี่ ข้างนะครับ ต่อไปก็จะทำการ กับเตาไอ้กับโอ่งนะครับให้มันอยู่หงายขึ้นมาปกตินะครับเพื่อที่จะทำ ทำโครงด้านข้าง ต่อไปนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ ตั้งโอ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับก็กลับหัว เอาขาลงเอาโอ่งขึ้น เพื่อที่จะทำ โครงนะครับด้านข้างเหมือน ใบนั้นนะครับ นี่ อ่าทำต่อเลยนะครับ ก็ทำการใส่เหล็กนะครับใส่เหล็ก เหล็กตรงคอโอ่งนะครับแล้วก็ ตรงกลางโอ่งใช้เหล็กแบนนะครับ ก็ทำเหล็ก สำหรับห้อย อันนี้ผมเชื่อม เอ่อเราตัดให้มันเป็นรูปวงกลมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ เชื่อมด้านนอก นะครับ ถ้าเพราะถ้าเชื่อมได้เชื่อมแล้วก็เอาใส่มันใส่โอ่งไม่ได้นะครับเพราะว่า อันเนี้ยมันเหล็กมันจะ มันจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันจะใหญ่กว่าปากโอ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมให้มันเหลือแบบนี้เราเชื่อมด้านนอกนะแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะวาง สำหรับทำที่ห้อยได้ แบบให้มันเสมอกับขอบโอ่ง ถ้ามันเล็กไปนะครับ ชิ้นเนื้อเราก็จะห้อยอยู่ตรงเตานะครับกะว่าให้มันอยู่ด้านข้างๆเตานะครับ ตอนวงนี้สำคัญนะครับให้มันอย่างน้อยให้เสมอขอบโอ่งนะครับขอบโอ่งตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำให้เสร็จก็เหมือนตัวนี้นะครับ เหมือนตัวนี้เลยนะครับทำที่โค้งงอ นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปหน้าผมจะทำอะไรหรือพาท่านไปชมอะไรนะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ